ต้องบอกเลยนะคะว่าการฉีดฟิลเลอร์ที่นี่นะคะ เป็นเทคนิคเฉพาะของคุณหมอกิ๊ฟค่ะ เป็นเทคนิคล็อกหน้าตึงค่ะ มีที่นี่ที่เดียวที่MICHIKO Clinic ค่ะ
ก็จะเห็นว่าตำแหน่งตรงนี้เริ่มยุบหาย ตำแหน่งนี้ยุบหายไปบ้างนิดหน่อย แล้วก็เห็นร่องแก้มค่อนข้างลึกเนาะ แล้วก็ที่กังวลอีกก็คือเป็นเรื่องของริ้วรอย ลองขมวดคิ้ว ยิ้มตาหยีพวกนี้ ทีเนี้ยหลักๆก็ที่บอกว่าต้องฉีดแล้วยังแสดงสีหน้าได้อยู่ ก็เลยต้องฉีดเบาๆ เดี๋ยววันนี้จะทำ HIFU ให้มันดูแน่นขึ้นนะคะ แล้วก็เก็บเหนียงไปด้วย น่าจะได้ดูเรียวกระชับขึ้นนะ โอเค
หลังจากที่เล้งนะคะ ฉีดฟิลเลอร์ใต้ตาไป2 cc ค่ะ แล้วก็ HIFU ยกกระชับหน้าค่ะ แล้วก็ฉีดโบท็อกซ์ลดเลือนริ้วรอยด้วยค่ะทุกคน คุณหมอนะคะละเอียดมากๆเลยก็ใช้ฟิลเลอร์นะคะ2 cc ในการ ช่วยให้ใต้ตาดูสว่างขึ้น bright ขึ้นนะคะ แล้วก็ยังช่วย support ร่องแก้มของเล็กอีกด้วย เพื่อให้หน้าเล็กอ่ะดูหวานดูละมุนมากขึ้นค่ะ แก้มย้อยหน้าแบบหน้าไม่กระชับ คุณหมอนะคะ เลยแนะนำให้ใช้เครื่อง HIFU ค่ะ เครื่องนี้ก็จะทำให้ผิวเราแน่นขึ้น หน้าเราดูยกกระชับมากขึ้น หน้าดูเรียวขึ้นค่ะ พี่หมอจัดเต็มให้เลยค่ะ ก็คือเป็นการฉีดลดเลือนริ้วรอย แล้วก็เป็นเทคนิคของMICHIKOเท่านั้นนะคะ ก็คือฉีด 24 จุดค่ะทุกคน ถึงจะจัดเต็มแค่ไหน พี่หมอก็คือละเอียดมากค่ะทุกคนฉีดแบบว่าให้เป็นธรรมชาติค่ะ เพราะว่าก็ยังแสดงสีหน้าได้หรือว่าถ่ายละครได้อยู่ค่ะ ตอนนี้ก็คือ happy กับหน้าใหม่มากๆเลย
MICHIKO Clinic.